สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีวิดีโอที่แตกต่างนิดนึงนะคะ นี่คือน้องชายของเอมิลี่ ตอนนี้กำลังมาเยี่ยมอยู่ แล้วเอมิลี่อยากใช้โอกาสนี้ถ่ายวิดีโอด้วยกัน แล้วเรียนรู้ว่าคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกการเขียนโค้ดเลย คิดยังไงบ้างเรื่อง coding โดยตรง แล้วหัวข้อสนุกๆเกี่ยวกับ coding นะคะ แล้วถูกไม่ถูก ถ้าเกิดมีคำตอบที่ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นแมทธิวยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของเอมิลี่นะคะ แมทธิวก็มีช่อง YouTube ของตัวเองเหมือนกัน อยากแนะนำตัวเองนิดนึงไหมคะ
แน่นอนครับ สิ่งแรกขอบคุณมากนะครับที่ชวนผมมาช่อง YouTube ของ Emily ผมชื่อแมทธิว ผมเป็นน้องชายของ Emily แล้วผมเป็น fitness coach ผมไม่ได้อยู่ที่สเปนนะครับ เสียดายด้วย เพราะว่าที่นี่อากาศดีมากเลยครับ แต่ว่าผมอยู่ที่อังกฤษครับตอนนี้เราทำงานในยิมเป็น fitness coach ครับ
เยี่ยม เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มกับคำถามกันนะคะ คำถามแรกนะคะ coding คืออะไร
ผมคิดว่า coding เป็นเครื่องมือที่โลกเราใช้สำหรับสร้างโปรแกรมหรือสร้างเว็บไซต์ทางเน็ตนะครับ
คำตอบที่ดีมากเลยค่ะ ใช่เลย แต่ว่ายังมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง coding หรือการเขียนโปรแกรมเป็นกระบวนการออกแบบ เขียน ทดสอบ จัดการ และดูแลรักษาโค้ดของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วโค้ดหมายถึงชุดคำสั่งที่เขียนโดยใช้ภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจแล้วดำเนินการได้ ก็คือ coding ใช้ได้สำหรับหัวข้อทั่วไป ไม่ใช่แค่เพื่อสร้างเว็บไซต์ เอมมี่มีวิดีโออีกอันนึงนะคะ ที่พูดถึงประยุกต์ใช้ต่างๆของ coding ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ คำถามที่สองนะคะ พวก coder หรือนักเขียนโปรแกรมวันวันหนึ่งทั้งวันทำอะไรกันบ้าง
ผมคิดว่าวันวันหนึ่งเขานั่งที่คอมแล้วเขา <laughs> แล้วส่วนมากมันจะผมชินที่เห็นอาจจะเพราะผมดูหนังเยอะอาจจะเห็นพวกจอมันสีดำแล้วโค้ดหรือคำในภาษาอังกฤษมันจะสีเขียวนะครับ แล้วมันขึ้นมาแบบพิมพ์ แต่ว่าส่วนมากผมรู้ว่ามันมีเยอะกว่านั้น แต่ว่าลึกๆผมรู้ด้วยว่าแต่ละ coder มันมีการลองถูกลองผิด เขาจะต้องลองก่อนแล้วอาจจะมีเปอร์เซ็นต์สูงว่ามันจะผิดหรือมันจะไม่ work หรือไม่สำเร็จ แต่ว่ามันต้องลองไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้โค้ดมัน work หรือจะให้เว็บไซต์ฟังก์ชันพวกปุ่มพวกลิงก์พวกอะไรอย่างนี้มันจะ work พร้อมกันอย่างสวยงามนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ก็จริงค่ะ เพราะว่าพวกนักเขียนโค้ดจะต้องเขียนโค้ดแล้วก็ใช้คอม แล้วก็บางทีมีการนั่งอยู่ที่โต๊ะทั้งวัน แต่ว่าชีวิตจริงๆของโปรแกรมเมอร์ โดยเฉพาะถ้าเกิดทำงานในบริษัทมีการไปประชุม มีการออกแบบโค้ด ต้องออกแบบวิธีการแก้ปัญหาของบริษัทก่อน เขาก็อาจจะมีการเขียนบนไวท์บอร์ดด้วยกัน แล้วก็คุยกัน แล้วก็คิดกันว่าจะต้องหาคำตอบยังไงก่อนที่ไปเขียนโค้ดกับคอมจริงๆ แล้วจริงๆแล้วยิ่งเราตำแหน่งสูงขึ้น ยิ่งเราชำนาญด้านการเขียนโค้ด ส่วนมากเราจะเขียนโค้ดน้อยลง ก็คือพวกมือใหม่อาจจะเขียนโค้ดมากกว่า แล้วเรียนรู้จากผู้อาวุโส แต่ว่ายิ่งอาวุโส ส่วนมากจะช่วยธุรกิจคิดเรื่องคำตอบ แล้วคิดวิธีที่เราสามารถใช้โค้ดมาแก้ปัญหาของธุรกิจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำถามที่สามนะคะ เราจำเป็นต้องได้รับปริญญาจากมหาลัยเพื่อที่เขียนโค้ดหรือเปล่า
ผมคิดว่าไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางเน็ตมันมีพวกคอร์ส มันมีพวกคลาสที่เรียนออนไลน์ได้ที่สอนพวกเรา ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ทางโค้ดแต่ว่าในหลายเส้นหลายสายในโลกเราเดี๋ยวนี้ มันมีหลายอย่างที่มันเรียนทางเน็ตได้นะครับ อาจจะฟรีหรืออาจจะต้องเสียตังค์แต่ว่าผมเชื่อว่ามันไม่ต้องไปมหาลัยหรือเรียนตรีหรือเรียนโทเพื่อจะแค่เรียน ถ้าเกิดไปมหาลัยมันก็น่าจะสอนแบบเต็มที่ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดจะเรียนเช่นแบบ basic ของโค้ดหรือจะให้เข้าใจว่ามันทำยังไง ผมคิดว่าไม่ต้องไปมหาลัยครับ
ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดเรามาพูดถึงแค่ได้รับทักษะการเขียนโค้ด อันนี้เราเรียนได้จากอินเทอร์เน็ต จากหลักสูตรออนไลน์ได้มากมาย แต่ว่าถ้าเกิดเรามาพูดถึงปริญญาหรือใบเพื่อที่พิสูจน์กับบริษัทว่าเราทำเป็น coding เป็นทักษะ hard skill เพราะว่าเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าเรามีทักษะนั้น ก็คือถ้าเกิดเราสัมภาษณ์กับบริษัท เขาสามารถทดสอบเราได้ เขาสามารถเรียกให้เราแก้ปัญหาโดยใช้โค้ดต่อหน้าเขาตรงนั้นได้เลย ถ้าเกิดเราพิสูจน์ได้ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยดูปริญญาหรือใบของเรา โดยเฉพาะถ้าเกิดเราชำนาญแล้ว แล้วเราพิสูจน์มาแล้วว่าเราทำงานกับบริษัทนี้ แล้วเราสามารถเขียนโปรแกรมเป็น คำถามต่อไปค่ะ ในโลกนี้มีภาษาโปรแกรมกี่ภาษา
ถ้าผมจะเดานะครับ เพราะผมไม่รู้เลย no idea จริงๆ ผมคิดว่ามีห้าสิบ
จริงๆ ตอนแรกคิดว่ามีแบบ สิบห้า ยี่สิบ ด้วยซ้ำ เพราะว่าเรามีแต่ได้ยินภาษาที่ดังๆ ภาษาที่คนใช้เยอะ ภาษาที่คนมักจะมาสอน แต่ว่าแหล่งข้อมูลบางอันพูดว่ามีมากกว่า เจ็ดร้อย ภาษา บางแหล่งพูดว่ามีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ มีแหล่งหนึ่งพูดว่ามีมากกว่า แปดพัน แต่ว่าตัวเลขที่พบเจอมากที่สุดคือมากกว่า เจ็ดร้อย ภาษา มีภาษาเล็กๆ ภาษาที่คนไม่ค่อยใช้เยอะ มีภาษามากมายเพื่อเขียนโปรแกรม คำถามต่อไปนะคะ ภาษาโปรแกรมที่ได้ถูกใช้มากที่สุดชื่อภาษาโปรแกรมอะไร
ผมจะทายว่า เอช ที เอ็ม แอล
ภาษาที่ได้ถูกใช้มากที่สุดคือ JavaScript ถ้าเกิดเรามาพูดกันทางเทคนิค เอช ที เอ็ม แอล คือภาษา markup ไม่ใช่ภาษาโปรแกรม แต่ว่าไม่เป็นไร เราคิดว่ามันเหมือนกันหมด ก็คือภาษาโปรแกรมที่ได้ถูกใช้มากที่สุดคือ JavaScript ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของนักพัฒนาใช้ JavaScript แล้วหลังจากนี้ Python สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักพัฒนามืออาชีพใช้ Python แล้วอันดับที่สามคือ C Sharp ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักพัฒนามืออาชีพใช้ C Sharp
แล้วที่ผมเดา เอช ที เอ็ม แอล อยู่ระดับไหนครับ
จริงๆแล้วจากปี สองพันยี่สิบสาม JavaScript เป็นภาษาที่ถูกใช้มากที่สุด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภาษาที่สองคือ เอช ที เอ็ม แอล และ ซี เอส เอส ถูกใช้ ห้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์สถิติอันที่แล้วดูแค่ภาษาโปรแกรมจริงๆ แล้วไม่รวมภาษา markup ภาษา style sheet เพราะ ซี เอส เอส เป็นภาษา style sheet
อืม
ก็คือใช้ JavaScript เอช ที เอ็ม แอล และ ซี เอส เอส เป็นภาษา สาม อันที่ถูกใช้มากที่สุด
แล้วในในงานของ Emily ใช้อันไหนมากสุดครับ
ใช้ JavaScript สำหรับ front end ด้านหน้าเว็บไซต์เรา ซี เอส เอส เอช ที เอ็ม แอล แต่ว่าด้านหลังเราใช้ Ruby คำถามต่อไปนะคะ ภาษาโปรแกรมที่กำลังเติบโตอย่างเร็วที่สุดคือภาษาอะไร แล้วคำใบ้คือเรามีเอ่ยชื่อภาษาโปรแกรมนี้มาแล้ว
ผมคิดว่า JavaScript ครับ
ผิดเป็น Python Python เป็นภาษาที่กำลังเติบโตเร็วที่สุด
ทำไมอะครับทำไมมันเร็วกว่าอันอื่น
เพราะมันเรียน เพราะว่ามันเรียนง่าย แล้วการที่วิทยาการข้อมูล data science กำลังเติบโต แล้วคนเห็นความสำคัญของมัน แล้วกำลังเรียนรู้มันแล้วใช้มันเยอะ Python เป็นภาษาหลักของ data science เพราะว่าเราเอามาวิเคราะห์ข้อมูลได้ มันเป็นภาษาที่เรียนง่าย เข้าใจง่าย อ่านง่าย แล้วมันเป็นภาษาที่เร็วมากเลย
มันเป็นภาษาแรกที่ Emily เรียนหรือเปล่าครับอ๋อโอเค
อือฮึ ใช่ตอนที่เอมมี่เรียน data science อยู่อือฮึ
แล้วรู้สึกเข้าใจเร็วไหมครับเข้าใจง่ายไหมตอนเรียน
ตอนที่เรียนเป็นภาษาแรกที่เรียนก็คือเป็นภาษาเป็นครั้งแรกเลยที่เอมมี่เข้าในโลกการเขียนโปรแกรม เพราะฉะนั้นเอมมี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันง่ายมาก เพราะว่ามันแบบภาษาที่เคยเรียนมาก่อนก็คือภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส
อืม
ภาษาจีน มันใช้สมองคนละแบบเลยที่เราต้องเข้าใจการอ่านภาษาโปรแกรม แต่ว่าตอนนี้ที่เอมมี่ได้เรียน JavaScript Java นิดหน่อย มันเป็นภาษาที่ใกล้เคียงภาษาอังกฤษก็คือมันอ่านค่อนข้างง่ายเอมมี่ชอบ Python มากเลย แต่ว่าตอนที่เรียนมีหลายจุดหลาย moment มากเลยที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ง่าย <laughs> Coding ส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษก็คือศัพท์ที่ใช้ในพวกภาษาโปรแกรมเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษ พวกคอมพิวเตอร์เข้าใจภาษาอังกฤษไหมในฐานะการเขียนโค้ด
ผมคิดว่าคอมเข้าใจนะครับเพราะว่าเขาพูดง่ายๆพวก developer มาหลายปีแล้วเขาแบบป้อนคำอังกฤษให้คอมมาตั้งหลายปีแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะเดาว่าคอมเข้าใจภาษาอังกฤษ
ไม่ถูกต้อง คอมพิวเตอร์เข้าใจแต่ binary code ก็คือหมายเลข หนึ่ง และ ศูนย์ ภาษาโปรแกรมทุกภาษา Python อย่างที่เราพูดกันแล้วคือภาษาที่เข้าใจง่าย เขียนง่าย แล้วเราอ่านได้เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าคอมพิวเตอร์กว่าจะเข้าใจ Python ที่เราเขียน มันต้องมีการแปลจาก Python เป็นภาษา binary code ก็คือ หนึ่ง กับ ศูนย์ แล้วตัวนี้ส่วนมากจะเรียกว่า the compiler หน้าที่ของ compiler คือแปลคำแล้วศัพท์ทั้งหมดของภาษาโปรแกรมมาเป็นศูนย์แล้วหนึ่งเพื่อที่ให้คอมพิวเตอร์เข้าใจ
แค่แค่สองเบอร์นั้นเหรอครับไม่มีเบอร์สองเบอร์สามหรือว่า
ใช่ ไม่มีแค่ศูนย์กับหนึ่งแล้วจริงๆแล้วโดยแค่ใช้หมายเลขหนึ่งและศูนย์มันมีการผสมผสานที่ไม่มีสิ้นสุด เพราะฉะนั้นทุกวันปัจจุบันเราสามารถเขียนโค้ดใหม่ได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่เคยซ้ำกัน การวิเคราะห์กีฬาหรือ sports analytics เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีสำหรับโลกแล้วธุรกิจกีฬาแล้วพวกทีมกีฬา
ผมคิดว่ามีข้อดีกับข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือแบบปัจจุบันในโลกเราเดี๋ยวนี้มันมี Data มันมีข้อมูลเยอะมหาศาลแล้วเราได้ดูรายละเอียดว่าแบบพวกนักกีฬาเขาออกกำลังกายอาจจะมีแบบการเต้นหัวใจของเขาเป็นไงบ้าง หรือมันมีแบบข้อมูลเยอะมหาศาลเลย หรือเขาวิ่งหรือในฟุตบอลเขาอาจจะวิ่งกี่เมตรในเกมนึงหรืออะไรอย่างนั้น แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่า ฝั่งที่ข้อเสียก็คือบางครั้งมันเยอะไปนะครับ บางครั้ง <laughs> มันไม่ต้องการข้อมูลเยอะขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าผมจริงๆเคยได้ยิน ผมเป็นคนที่ชอบดูบอลแล้ว <laughs> บางคนออกมาพูดอะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ดูว่านักเล่นเขาเล่นดีแค่ไหน เราจะดูว่าเขาแค่ยิงกี่ประตู หรือเขาแค่ได้ assist กี่อัน หรือเขาแค่วิ่งเยอะแค่ไหน เขาอาทิตย์ที่แล้วเขาวิ่งเยอะกว่าอาทิตย์นี้เขาวิ่งไม่เยอะ ผมรู้สึกว่าบางครั้งมันอาจจะมากไปนะครับ ปัจจุบันผมไม่รู้ว่านักบอลหรือนักกีฬามืออาชีพเขาเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าหรือไม่แต่ว่ามีข้อดีข้อเสียครับ
อืมข้อคิดเห็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะก็คือ <laughs> จริงๆเอมลี่ก็ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานร่วมกับพวกทีมชาติอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจากประสบการณ์บาซ่าเอมลี่จำได้ว่าทีมสถิติทีมวิเคราะห์กีฬามีพูดกันว่าตอนแรกพวกโค้ชพวกผู้จัดการนักเล่นด้านกีฬาเขาบางทีไม่ค่อยเชื่อใจไม่ค่อยเชื่อพวกสถิติ เพราะว่าการที่เป็นโค้ชเขาเชื่อว่าเขาสามารถดูนักเล่นเป็นแล้วเขาสามารถเห็นศักยภาพของนักเล่นที่ข้อมูลจะยังมองไม่เห็นแล้วอันนี้อันนี้เห็นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ทั้งหมดแน่นอนว่าพวกโค้ชกีฬาจะมีทักษะแล้วมองเห็นอะไรได้ที่หุ่นยนต์แล้วเครื่องแล้วสถิติโดยที่ใช้ข้อมูลในอดีตยังคว้าถึงไม่ได้ นี่คือโต้วาทีหรือการทะเลาะกันมาหลายปีละเรื่อง man versus machine หรือมนุษย์เทียบกับหุ่นยนต์ว่าอันไหนสำคัญกว่า แล้วหุ่นยนต์ในฐานะนี้หมายถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราสามารถใช้เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลได้อะไรอย่างเงี้ยว่าคนหรือเครื่องมีพลังกว่า แล้วอันไหนสำคัญกว่า แล้วอันไหนมีคุณค่ากว่า จริงๆแล้วคำตอบที่ทุกคนจะมาตกลงด้วยกันก็คือทั้งสองฝ่ายมีข้อดีข้อเสียอย่างที่แมทธิวพูดแล้วถ้าเกิดเรามาผสมกันแล้วใช้เป็นเราเลือกข้อดีของทั้งสองฝ่ายเราจะสามารถเอาเปรียบได้ คำถามที่ใกล้เคียงกันวิทยาการข้อมูลหรือ data science สำคัญขนาดไหนเพื่อที่ทำให้ทีมกีฬาเข้าถึงหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกได้
ผมคิดว่ามันสำคัญนะครับ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ในกีฬาไหนมืออาชีพเขาต้องมีข้อมูลอาจจะไม่เยอะแต่มันต้องมีนิดหน่อยเพื่อจะเตรียมพร้อมเพื่อจะดูฝั่งหนึ่งในทีมกีฬาหรือดูว่าศักยภาพของเขาตัวเองหรือผู้แข่งของเขาเป็นไงบ้างแล้วเทียบกันให้ดูว่ามันดีขึ้นหรือเปล่ามันเร็วขึ้นมันมีเปอร์เซ็นต์แค่ไหนที่จะชนะหรือจะดีสุดผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันมีข้อมูลหลายอย่างที่พวกโค้ชหรือผู้จัดการทีมไหนหรือคนที่ดูกีฬานักกีฬาเขาจะต้องดูเยอะทีเดียวนะครับ
เห็นด้วยค่ะ รับรองเลยว่ามันต้องมีข้อมูลที่แบบแอบแอบบ้างในสถิติ ที่ถ้าเกิดเราใช้เทคนิคสถิติแล้วค้นหาข้อมูลพวกนี้เราสามารถเจออะไรได้ เช่น สมมติถ้าเกิดเราพูดถึงเทนนิสเราอาจจะเห็นว่าสถิติบอกเราว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกครั้งที่เราต้องเสิร์ฟครั้งที่สองเราจะเสียแต้มนั้นหรืออะไรแบบนั้นแล้วจริงๆแล้วมนุษย์เราไม่สามารถมองเกมแบบนั้นได้เราไม่สามารถมองเกมดูเกมแบบร้อยร้อยเกมแล้วเห็นว่าจริงๆตั้ง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสถิติบอกเราว่าอย่างนี้แล้วอันนี้สามารถช่วยเกมได้เหมือนกัน พวกนักเขียนโปรแกรมพวก coder รวยไหม
ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นนัก coder ที่มีประสบการณ์เยอะมากแล้วสร้างเว็บไซต์แบบอย่างดีหรือไม่ใช่แค่ดีแต่ว่าสร้างได้ในช่วงระยะสั้นหรือสามารถทำเว็บไซต์ที่เจ๋งหรือสวยมากหรือทำงานแบบที่มีประสิทธิภาพผมเชื่อว่านักโค้ดอันนั้นจะสามารถได้เงินเดือนสูงนะครับแต่ว่ามันยากที่จะถึงจุดนั้นผมเชื่อว่ามันต้องมีประสบการณ์หลายปีมันไม่ใช่ว่าแบบใครๆทำอย่างนั้นได้ดูข้างนอกในโลกหลายคนที่สำเร็จจะเริ่มโค้ดตั้งแต่เขาอายุแบบสิบห้าหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำตั้งแต่เขาเด็กๆเลยเดี๋ยวนี้ที่อเมริกาหรือที่ที่ยุโรปหลายประเทศพวกรัฐบาลพยายามให้โรงเรียนสอนโค้ดตั้งแต่อายุน้อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเรามันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง tech เรื่องคอมเรื่องซอฟต์แวร์เยอะมหาศาลแล้วผมเชื่อว่านักโค้ดที่เก่งหรือทำเว็บไซต์สร้างเว็บไซต์แบบอย่างดีหรือสวยงามจะเงินเดือนถือว่าสูง
จริงค่ะ เห็นด้วย แต่ว่าการเขียนโค้ดไม่ใช่แค่สร้างเว็บไซต์อย่างเดียว หรือไม่ใช่แค่เป็นลูกจ้างอย่างเดียว ก็คือใช่ยิ่งประสบการณ์เยอะ ยิ่งเราทำงานได้ดีแล้วเร็วด้วย แน่นอนคนจะยอมจ่ายเรามากกว่า แต่ว่าในโลกข้างนอกการเป็นลูกจ้าง การทำงานสำหรับบริษัท ถ้าเกิดเราสามารถสร้างอะไรได้ที่เราขายได้ ก็คือเราสร้างซอฟต์แวร์ใหม่ขึ้นมา เราสร้างธุรกิจอันนึงใหม่ๆ โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่เราคิดขึ้นมา แล้วเราสามารถขายได้ อันนี้เราขายเป็นล้านล้านพันล้านได้เลย แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาโดยใช้การเขียนโค้ด มันมีคุณค่าต่อโลกแค่ไหน แล้วมันช่วยคนได้มากแค่ไหน แล้วคนยอมจ่ายมากแค่ไหน เงินเดือนโดยเฉลี่ยของทั้งโลกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์คืออะไร
ผมคิดว่าเงินถ้าดูเงินต่อปีนะครับผมจะคิดว่าประมาณ
เป็นดอล
ประมาณสี่หมื่นดอลผมคิดว่าอย่างน้อยผมรู้สึกอาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำ
แหล่งข้อมูลอันนึงกล่าวว่า ห้าหมื่น ดอลคือเงินเดือนเฉลี่ยของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ทั่วโลก ก็คือแน่นอนมีเงินเดือนที่สูงกว่านี้ เรามีเงินเดือนที่ต่ำกว่านี้ แต่นี่คือเฉลี่ยของทั้งโลก
สูงกว่าที่ผมคิด
ในทั้งโลกนักเขียนโค้ดที่เป็นผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์ นักเขียนโค้ดที่เป็นผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าให้ผมเดาผมมีความรู้สึกว่ามันจะผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิง แต่ว่ามันเยอะแค่ไหน
<laughs>
<laughs> ผมคิดว่าผู้ชายนักโค้ดจะมีในโลกนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผู้หญิง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่เลว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง
แต่ว่าโค้ดนักโค้ดผู้หญิงเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันสูงขึ้นทุกปีหรือเปล่าครับ
อู้อันนี้คำถามที่ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอมมี่จะต้องไปสอบสวน แล้วอาจจะทำวิดีโออันหนึ่งเรื่องนี้เลย แต่ว่าเท่าที่ฟังมาแล้วได้ยินที่คนในอุตสาหกรรมนี้พูดถึง มันเป็นคล้ายๆปัญหาที่เขาพูดถึงกันทุกปีเลย ที่ในโลกเทคโนโลยีมีผู้หญิงไม่พอ เรามีแต่ผู้ชาย แล้วเอมมี่คิดว่าเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้ว คนแรกในโลกนี้ที่เขียนโค้ดคือผู้ชายหรือผู้หญิง
ผมคิดว่าเป็นผู้ชาย
อันนี้ก็นึกว่าเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง Ada Lovelace
อ๋อ
ในอุตสาหกรรมดิจิทัลจากตำแหน่งงานที่ว่างทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ต้องการคนที่เขียนโค้ดเป็น
ผมคิดว่าอย่างน้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะมันเป็นอุตสาหกรรมดิจิทัลใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าเกิดคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยแต่ละบริษัทจะรู้สึกว่ามันยากที่รับคนนั้นเพราะว่าเขาต้องการมีประสบการณ์นิดหน่อยบ้างแล้ว
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย จริงๆ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องการคนที่เขียนโค้ด ก็คือจริงๆนี่ต่ำกว่าที่เอมได้คิดตั้งเยอะแต่ว่าแน่นอนในอุตสาหกรรมดิจิทัล
อืม
มันจะต้องมีคนที่เป็น social media manager มันต้องมีคนที่จัดการด้านธุรกิจของธุรกิจ
อืม
ก็คือไม่ได้เป็นคนที่เขียนโค้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในอุตสาหกรรมหรือเส้นทางที่ไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยี เปอร์เซ็นต์ของงานพวกนั้นทั้งหมดที่เกี่ยวกับ coding คือเปอร์เซ็นต์อะไร
ผมคิดว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใช่ถ้าเกิดเรามาคิดหลักความจริงแบบอุตสาหกรรมการจัดการโรงแรมหรือร้านอาหารหรือบริษัทก่อสร้าง พวกนี้เป็นสายงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยี แต่ว่าพวกนี้ต้องใช้ซอฟต์แวร์ ต้องมีเว็บไซต์ ต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับ coding เหมือนกัน เครื่องมือในโลกนี้ทั้งหมดมีกี่เครื่องที่มีภาษาโปรแกรม Java อยู่ในเครื่อง
ห้าสิบพันล้าน
ไม่ถึงแค่ แปดพัน ล้านเครื่องมี Java อยู่ข้างใน ก็คือ Java เป็นภาษาโปรแกรมที่มีพลังมากเลย จากนักโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั้งหมดมีเปอร์เซ็นต์กี่คนที่ไม่ได้เรียนทักษะการเขียนโปรแกรมจากมหาลัยหรือโรงเรียน coding ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ที่เขาสอนตัวเองวิธีการเขียนโค้ด
ผมคิดว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์
จริงๆไม่ถึง ห้าสิบแค่สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ของนักเขียนโปรแกรมทั้งหมด ถือว่าเป็นนักโปรแกรมที่สอนตัวเอง แล้วไม่ได้เข้ามหาลัยเพื่อเรียนทักษะนี้
อืม
เอ ไอ จะมาแทนพวกนักเขียนโค้ดหรือเปล่า
ผมคิดว่าไม่ เพราะว่าผมยังไงก็ตาม เชื่อว่าคนเราสมองของมนุษย์คนยังไงก็ตามมันจะฉลาดกว่าพวกคอมหรือ เอ ไอ หรืออะไร เหมือนเอมิลี่พูดเมื่อกี้นี้ว่า man กับ machine เครื่องกับคนอันไหนมันจะฉลาดกว่าจะสำเร็จกว่าจะรู้มากกว่า เชื่อว่าเป็นคนนะครับจะรู้มากกว่า ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เอ ไอ จะไม่มีวันฉลาดกว่าคน แต่ว่าผมอาจจะคิดอย่างนั้นแบบคาดหวังมากกว่า <laughs> มากกว่ารู้สึกจริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ครับ
ใช่ เป็นคำตอบที่มีความหวังมากเลย แล้วใจดีมากเลย
ใช่ใช่
จริงๆเราไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตจะเกิดขึ้นยังไง แล้วจริงๆในพวกวงนักพัฒนาซอฟต์แวร์มีหลายคนที่กลัวเหมือนกันว่าในอนาคตเขาจะไม่มีงาน เพราะว่า เอ ไอ ทำเป็นหมด แล้วมันก็มีหลายคนที่รู้สึกว่าโอ้ไม่จริงหรอกว่าอย่างน้อยที่สุดต้องมีคนมาช่วยคุมคอมด้วย ก็คือเราไม่สามารถที่จะสั่ง ChatGPT ว่าช่วยสร้างธุรกิจให้เราหน่อย เราต้องมีคนร่วมด้วย เราใช้มันเพื่อที่ช่วยเราสร้าง ช่วยเราเขียนโค้ด ช่วยแก้โค้ดให้เราได้หมด แต่ว่าปล่อยมันให้ทำเอง ก็คือมันมีสองฝ่ายค่ะ มีบางคนที่รู้สึกว่าใช่ในอนาคตเราจะไม่ต้องมี coder เลย มีคนอื่นที่รู้สึกว่ายังไงก็ต้องมี coder ก็ไม่มีใครรู้ แล้ว <laughs> แอมมี่ก็ไม่มีคำตอบเหมือนกัน นั่นคือคำถามทั้งหมดที่แอมมี่คิดขึ้นมานะคะ แมทธิวมีคำถามอะไรสำหรับแอมมี่ไหม เรื่อง coding หรือเรื่องโลกของการเขียนโปรแกรม
ผมแค่สงสัยนะครับเพราะผมรู้ว่าเอมิลี่ทำงานจากบ้าน ผมจะแค่ถามว่ามันไม่มีจุดหนึ่งหรือหลายครั้งที่รู้สึกว่าอยากแบบทุบมือใส่โต๊ะหรือโค้ดนี่มันไม่ work หรือมันไม่สำเร็จยิ่งพออยู่ที่บ้านเพราะแบบถ้าเกิดทำงานในออฟฟิศอะมันอาจจะถามพวกร่วมงานหรือคนอื่นที่มีประสบการณ์มากกว่าเราแต่พอทำงานที่บ้านยิ่งอยู่คนเดียวมันต้องมีหลายครั้งที่เอมิลี่รู้สึกว่านี่มันไม่ work มันไม่มีวันสำเร็จแล้วเอมิลี่ทำได้ยังไงที่จะแค่แบบอดทนหรือเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะ work แค่ต้องใจเย็นแค่ต้องพยายามแบบทำยังไง
อืม เอมมี่เชื่อว่าถ้าเกิดจะตอบแบบทั่วไปอันนี้แล้วแต่บริษัทเอมมี่โชคดีที่มีคนร่วมงานที่ดีแล้วทำงานด้วยทุกวันก็คือแน่นอนจะมีหลายหลายจุดเลยที่อยากทุบโต๊ะแล้วงงว่าทำไมมันไม่ work เพราะเราคิดว่าเราดูทั่วแล้วรอบคอบแล้ว แต่ว่าในทีมเอมมี่เกือบทุกคนทำงานจากบ้าน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ถ้าเกิดเอมมี่ลองอะไรพอแล้วแล้วไม่รู้จริงๆว่าจะแก้ยังไงหรือจะก้าวหน้าต่อยังไงเอมมี่สามารถเขียนหาคนร่วมงานได้ทุกเมื่อ แล้วก็ถามว่าเขามีเวลามาวิดีโอคอลไหมก็ให้เขาช่วยเอมมี่ก็ช่วยชี้ทางว่าทำไมมันยังผิดหรือทำไมมันยังไม่ work อะไรอย่างนี้เอมมี่จริงๆชอบทำงานจากบ้านมากเลย เพราะว่ามันมีสมาธิแล้วมันมีความสงบที่การเขียนโค้ดมันต้องการ แต่ว่า ทุกไม่กี่เดือนบางทีเอมมี่ก็จะมีโอกาสเข้าไปในออฟฟิศที่เยอรมันแล้วอย่างนี้ก็จะมีช่วงที่ได้คุยกับคนร่วมงานเจอกันหน้าต่อหน้าแล้วอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันเอมมี่ชอบที่ได้ทำงานจากบ้านแล้วได้พยายามแก้ปัญหาเองก่อนพยายามโค้ดมันขึ้นมาแล้วถ้าเกิดทำไม่เป็นจริงๆมันส่วนมากจะไม่เคยถึงขั้นที่เราร้องไห้หรือเราทำไม่เป็นจริงๆเพราะเรามีคนร่วมงานช่วยเหลือเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ
อืม โอเคเยี่ยมแล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะพูดไม่ใช่เป็นคำถามนะครับแค่เป็นความคิดว่าผมรู้สึกว่าทำงานสายนี้ Emily ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเกิดอยากทำงานหรือถ้าเกิดไม่ไม่ปัญหาหางานหรือไม่ปัญหา หาซอฟต์แวร์ให้ทำเพราะว่ายิ่งโลกเราเดี๋ยวนี้มันใช้คอมพวกเทคโนโลยีมันเว็บไซต์พวกโปรแกรมมากขึ้นผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามทักษะของ Emily ทุกคนหลายบริษัทหรือคนในโลกนี้ยิ่งเวลาผ่านไปจะต้องยิ่งการทักษะของ Emily
อ๋อ ใจดีจังเลย
ครับครับใช่เยี่ยมยอดเยี่ยมครับ
ก็คืออัน อ๋อจริงๆอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าทุกช่วงในโลกของเรามันจะมีช่วงที่ธุรกิจกำลังมีวิกฤตแล้วการไล่คนออกเยอะแยะอะไรอย่างนี้ก็คือบางทีการหางานมันยากแต่ว่าใช่ทุกช่วงในโลกไม่ว่าจะเศรษฐกิจเฟื่องฟูหรือมีวิกฤตมันมีบริษัทใหม่ๆที่ถูกสร้างขึ้นมาเติบโตแล้วอยากจ้างเราต้องการคนพวกนี้ก็คืออ๋อใจดีมากเลยก็คือไม่แน่บางทีก็แล้วแต่แล้วแต่ธุรกิจแล้วแต่บริษัทที่เราเลือกสมัครแล้วแต่ว่าเรายอมที่บริษัทบางที่อยากให้เราย้ายประเทศเพราะว่าอยากให้เราอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็คือไม่รู้สิเราต้องดูไป
ครับ อืมครับ อืม ครับ เยี่ยม
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วเอมมี่หวังว่าเพื่อนๆได้สนุกในการพบเจอน้องชายแล้วได้สนุกกับเนื้อหาของวิดีโอนี้นะคะเรามีทำวิดีโอด้วยกันบนช่องแมทธิวด้วยไม่ได้เกี่ยวกับ coding นะคะแมทธิวอยากเฉลยไหมหรือปล่อยให้เพื่อนๆไปดูเอง
ไม่รู้ก็ได้นะครับผมแค่บอกนิดหน่อยมันเกี่ยวกับความลดน้ำหนักแล้ววิธีที่ Emily ทำยังไงนะครับถ้าสนใจดูก็ไป
<laughs>
channel ของผมได้นะครับแต่แค่จะบอกขอบคุณมากที่ Emily ชวนมา channel ผมรู้สึกเป็นแขกพิเศษบน channel ของ Emily นะครับบนช่อง YouTube ของ Emily ใช่
แน่นอนเลยแน่นอนโอเค
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ coding ทำให้การวางท่าแล้วท่าทางของเราดีไหม
ผมคิดว่าไม่ครับเพราะว่าผมคิดว่าพอนั่งที่โต๊ะคอมมาหลายชั่วโมงหรือทุกวันอย่างนั้นมันจะมีเปอร์เซ็นต์เล็กน้อยที่ทำให้หลังเราค่อมแล้ว <laughs> ทำให้เราถ้าเราไม่ระวังนะครับ
ต้องฟังผู้ชำนาญฟิตเนสนะคะน่าจะจริงแต่ว่าเราก็มีโต๊ะที่ทำให้เรายืนขึ้นได้ถ้าเกิดเราระวังให้หลังไม่ค่อมนั่งดีๆหรือถ้าเกิดเรามีงานที่มีประชุมบ่อยๆอะไรอย่างนี้ก็เรื่องนี้ก็เถียงไม่ได้นะคะ coding ทำให้เรามีวินัยแล้วทำให้เราทำงานหนักขึ้นไหม
ผมเชื่อว่ามันทำมีนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า coding มันมีหลายครั้งมันเราจะต้องทดลองว่ามันถูกหรือผิดแล้วมันมีหลายครั้งมันจะผิดมันไม่สำเร็จแล้วมันสอนเราว่าในชีวิตของเราเราต้องพยายามอดทนต้องพยายามสู้แล้วไม่มีวันจะถูกครั้งแรกนะครับมันต้องลองหลายๆครั้งก่อนที่มันจะสำเร็จแล้วผมเชื่อว่านี่มันมีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตหรือเด็กโตขึ้นมาก็ต้องรู้ว่าถ้าจะต้องให้อะไรสำเร็จในชีวิตมันจะต้องทำงานหนักต้องตั้งใจต้องพยายามลองหลายๆครั้งมันจะไม่ได้สำเร็จครั้งแรกครับ
ไม่ชอบคำตอบนั้นมากเลยจริงๆตอนแรกคำถามนี้เป็นคำถามที่แบบตลกๆสนุกๆเพราะว่าจริงๆมีหลายอย่างมากเลยในโลกนี้ที่ช่วยทำให้ เรามีวินัยทำให้เราทำงานหนักขึ้น แบบมันไม่ใช่ว่าโอ้ coding เป็นคำตอบที่ถ้าเกิดเราอยากมีวินัยขึ้นเราควรจะโค้ดแต่ว่าใช่เอมมี่ก็เห็นด้วยว่าถ้าเกิดเราโค้ดอันนี้มันจะฝึกการอดทนแล้วทำงานหนักไปในตัวเพราะว่า coding เราต้องลองถูกลองผิดเราอดทนกับสีแดงๆที่มันเขียนว่าผิดหรือไม่
อืม
work เราจะต้องลองหลายๆหนหลายๆรอบแต่ว่าอันนั้นเป็นคำตอบที่ลึกซึ้งจากคำถามที่เอมมี่รู้สึกเป็นคำถามสนุกสนุก
ครับ